แปลงหน้าหมองอะหยังบ่าเดี่ยวเนี่ยฮะ ฮะมาแปลงหน้าหมองนี่หยัง
ก็นั่งไปกำกึดเนี่ยกะสู
เกิดหยัง
ก็เรื่องบัดเดี๋ยวนี้ปีเก่าผ่านไปปีใหม่มาแต่กะ
อืม
เฮาก็คิดถึงอนาคตทางหน้า
อ๋ออนาคตตั้งหน้าถ้าจะให้มันดีนะสูจะต้องบ่าเดี่ยวเนี่ยปีใหม่มันเข้ามาแล้วมันก็
อืม
สิ่งอันไหนที่ปีเก่าน่ะที่มันบ่ดีอ่ะบ่ว่าจะเป็นนิสัยการกระทำอะหยังทุกสิ่งทุกอย่างในตัวสูเนี่ย ปีใหม่เนี่ย อันที่บ่ดีนะเอาขว้างคือเสียงๆเอากะที่สิ่งดีๆสิ่งใหม่ๆน่ะเข้ามา
อืม อื
ฮู้ก่อ
มอืมอืมอืมสิ่งใหม่สิ่งดี
อืม เออของใหม่ของดีๆเอาเข้ามามันจะได้เป็นมงคลกับชีวิต
อื มอันนี้ใครให้ข้าเปลี่ยนตัวใหม่ทำสิ่งใหม่
เปลี่ยนใหม่
อ๋อเอาสิ่งดีสิ่งงามเนาะ
อืม
เข้าบ้านเข้าจอง
เออ
อันที่ผ่านไปมันก็บ่ดีบ่งามมัน จะได้ก็เนาะมันก็ผิดพลาดไปละเป็นหยังเอาสู่ว่า
อืม เออ เออ อืม
ปีใหม่นี่สัญญาเลยว่าข้าจะเป็นคนใหม่
เออ
ทำสิ่งใหม่คิดใหม่ทำใหม่เอาสิ่งดีๆสิ่งงามๆ
ดี ดี อีกอะ เออ
เข้าบ้านมา
แม่น
เพื่อเป็นสิริมงคลกับบ้านกับจอง
สู่ทำได้แน่นะ
ได้
อ่ะโอเคถ้าได้ก็ได้นะกะ
เออได้ไม่มีปัญหา
เออของใหม่เหรอ
ท่าพรเนี่ยสู่ท่าพรเนี่ย
แต่อะไรอ่ะ
เออ
เออข้าแต่ท่าพอโดยเฉพาะเนี่ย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 
นิสัยอะ
นิสัยกะ
อ๋อได้ได้
เปลี่ยนได้เปลี่ยน
เปลี่ยนแน่
เออ
เป็นคนใหม่
เออแน่ใจ
เออ
โอเคได้จ้ะอืม ก็ปูขวัญนี่มันมีไหนมันกี่โมงกี่ยามนะบัดเดียวเนี่ยโอ้ยหนาวก็หนาวไม่หนาวบอด แล้วมันยังมาเข้าบ้านเข้าจองมาเต้าบัดเดียวนะเฮ้ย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  เฮาก็ จะรับก็บ่ได้รับประตูก็จะได้เปิดให้มันมันมีไหนนะฮะ โห มันเอาไผ่มาฮะบัดเดียวเนี่ย ตาก็บ่หันที่ไผ่นะ สู
ฮะ
ไอ้หยังนะเกาะกันมาอย่างใหญ่นะยังได้เนี่ยสู
ก็อย่างที่สูบอกอ่ะสูบอกข้าว่าปีใหม่แล้วต้องเป็นคนใหม่
เออ
หาสิ่งใหม่ๆดีๆเข้าบ้าน
แม่น
ข้าก็เอาสิ่งใหม่มานี่รู้
ปูขวัญ
เมียใหม่
เฮ้อข้าได้หัวแตกก้า
โอ้
ข้าบอกว่าเอาสิ่งใหม่ของใหม่ของดีเข้าบ้านนะไม่ใช่มาถึงแม่ยิง
ก็ก็นี่ก็ใหม่
มันมาอย่างไง
เมียใหม่เมียใหม่ข้า
ปูขวัญ
ฮะ
มึงยังอยู่อีกเหรอฮะเมียใหม่อย่างไรฮะมันบอกว่าเอาเข้าของเข้าบ้านฮะมึงเอาเมียใหม่เข้าบ้านกันมึงให้หัวแตกก็ฮะขวัญเฮ้ยน้อ
โอ้โหได้แต่